หล่อกริ่งรุ่นแรกนะครับ วัดยางใหญ่ เป็นเนื้อโลหะผสม หล่อโบราณนะครับ หล่อเสร็จ อุดกริ่งนะครับ รันเลขจำนวนสร้าง 1,000 องค์
สนับสนุนโดยซาดีนเนื้อนุ่มในซอสมะเขือเทศเข้มข้นจากสามแม่ครัว
มีกริ่งทุกองค์นะครับ
ฟู้ดแพนด้าสั่งกินสบายเราพร้อมจัดให้
ขนาด 1 นิ้ว
มันมีช่วงหนึ่งเลยที่ทำงานแล้วแบบมันมีจุดด่างดำอะค่ะมันทำให้หน้าหมองจนวันที่ได้ร่วมงานกับ Eucerin ได้ลอง Crystal Serum สูตรใหม่มีไข่ดอกเป็น brightening ช่วยลดจุดไม่กี่
ราคาเล่นหากัน 4-5 หมื่นนะครับสวยๆก็เป็นแสนนะครับเลข
week เองอะหน้าเราก็ glow ขึ้นแล้วเรื่องจุดด่างดำก็จางลงด้วยค่ะ
รันเลขทุกองค์นะครับ
AIS Fiber
ใหม่ ดาวนี่
หล่อกริ่งรุ่นแรก วัดยางใหญ่นะครับ
ไม่ว่าอยู่ที่ไหน
อุดกริ่งทุกองค์
ก็เปิดตัวได้ โดดเด่น สะกดทุกสายตา ด้วยเทคโนโลยีน้ำหอม Perfume Pearl ใหม่ ดาวนี่แพชชั่น ความหอมชวนหลงใหล ติดทนนาน สร้างความประทับใจให้ตราตรึง ดาวนี่แพชชั่น ขนาดใหม่เพิ่มปริมาณ 25% อะไรดี